สวัสดีครับ ครับผมคลิปนี้เราจะมาแนะนำตัวทริคดีๆสำหรับลูกค้าที่มองหาทีวีนะครับสินค้าดีราคาถูกตามงานอีเวนต์หรือว่าเป็นสินค้าตัวโชว์ตามห้างร้านหรือว่าอาอาจจะซื้อต่อจากเพื่อนหรือว่าจากสื่อออนไลน์ต่างๆเนาะเพื่อไม่ให้โดนหลอกเราก็มีวิธีเช็คดังนี้นะครับ ตอนนี้เป็นวิธีเช็คของแบรนด์ SONY นะครับ โอเค เริ่มเลย สูตรเช็คชั่วโมงการใช้งานทีวี SONY นะครับ ลำดับแรกนะครับ กดปิดเครื่องก่อนนะครับ ถัดมากดปุ่ม ไอ บวกครับผม ถัดมากดปุ่มเลขห้านะครับ ถัดมากดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ และสุดท้ายเลยกดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ กดเร็วๆนิดนึงนะครับ มีตัวอย่างให้ดูนะครับ กด ไอ บวก กดห้า กดเพิ่มเสียง กด power ตอนนี้กดเร็วๆนิดนึงนะครับ ตัวอย่างที่สอง สองศูนย์สองแปด คือจำนวนชั่วโมงในการเปิดใช้งานนะครับ ส่วน ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด คือจำนวนครั้งในการเปิดใช้งานของทีวีเครื่องนี้นะครับผม ครับผม หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับผม รบกวนกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ